ระบบเผาผลาญพังคืออะไรหลายคนเลยมาปรึกษากับผมเนี่ยหนูกินน้อยนะครับหมอแต่ทำไมนอไม่ลงเลยสักทีคำตอบเนี่ยอาจจะเป็นเพราะระบบเผาผลาญของคุณพังก็ได้ เวลาที่เราเนี่ยอดอาหารมานานๆมากเลยนะครับหรือกินน้อยจนเกินไปเนี่ยร่างกายเนี่ยก็จะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน ก็เหมือนกับโทรศัพท์เราเนี่ยแหละครับที่เวลาแบตเราใกล้จะหมดเนี่ยก็จะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน ร่างกายเราก็เช่นเดียวกันนะครับการเผาผลาญที่น้อยลง ก็ใช้พลังงานที่น้อยลงไขมันก็สะสมมากขึ้นนะครับผลก็คือเนี่ยต่อไปในอนาคตถึงแม้คุณจะกินนิดเดียวนะน้ำหนักคุณจะไม่ค่อยลงแล้วนะครับแรกๆเนี่ยคุณอาจจะลงแต่หลังๆไปเนี่ยน้ำคุณจะนิ่งขึ้นเลยนะครับวิธีที่จะแก้ง่ายๆเลยนะครับหนึ่งคือกลับมากินให้พอดีกินวันละ 2-3 มื้อ แต่ลดปริมาณกินลง แล้วก็เลือกกินในสิ่งที่ดีๆ เช่น โปรตีน ผักไขมันดีๆของเรานะครับเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยได้สิ่งที่ดีไปในปริมาณที่เพียงพอไม่เยอะจนเกินไป และที่สำคัญเราอย่าลืมออกกำลังกายเพื่อที่จะกระตุ้นกล้ามเนื้อของเรานะครับถ้าคุณมีกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นการเผาผลาญของคุณเนี่ยก็จะกลับมาดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับและที่สำคัญอีกอันหนึ่งเลยนะครับถ้าคุณออกกำลังกายได้น้อยหรือไม่เพียงพอเพราะว่าในบางคนเนี่ยมีข้อจำกัดในด้วยอายุหรือแม้กระทั่งในกรณีของร่างกายที่ไม่สามารถออกกำลังกายได้เนี่ยเราอาจจะมีการใช้ตัวช่วยเสริมเพื่อที่จะเพิ่มระบบการเผาผลาญของเรานะครับใครที่สงสัยปรึกษากับหมอที่ดร.พีคลินิกได้เลยนะครับ